พระวัดบางด้วนนอก เร่งปรับศาลาเป็นศูนย์พักคอย ช่วยเหลือชาวที่ติดโควิด สิบเก้า ได้มีที่พึ่ง พระครูโกศลพัฒนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดบางด้วนนอก จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมพระลูกวัดและชาวบ้าน และเจ้าหน้าที่อสม.ได้เร่งกันช่วยทำความสะอาดโดยรอบศาลาการเปรียญ และจัดสถานที่เพื่อปรับเปลี่ยนศาลาการเปรียญให้เป็นศูนย์พักคอย รอการส่งต่อขนาด หกสิบ เตียง ช่วยเหลือชาวบ้านที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ได้มีจุดพักคอย รอการส่งต่อเข้ารักษาในโรงพยาบาลหลักของรัฐ พระครูโกศลพัฒนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดบางด้วนนอกได้กล่าวว่า การจัดทำศูนย์พักคอยแห่งนี้มีวัดบางด้วนนอกเป็นหน่วยหลัก และมีโรงพยาบาลตำบลบางด้วน ซึ่งเป็นหน่วยงานของสาธารณสุขเข้าร่วมช่วยในการจัดตั้งศูนย์พักคอยในวัดบางด้วนนอก เพื่อรองรับชาวบ้านในตำบลและนอกตำบลที่ต้องมากักตัวให้หายจากโรคโควิด เนื่องจากที่วัดแห่งนี้เคยจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อกลางปีที่ผ่านมา โดยมีผู้ป่วยเข้าพักรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์พักคอยแห่งนี้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เคส และทุกคนที่เข้ามาพักรักษาตัวที่ศูนย์พักคอยแห่งนี้ก็หายเป็นปกติและกลับบ้านได้หมด ไม่มีใครเป็นอะไรแม้ว่าเคสจะร้ายแรงขนาดไหนก็สามารถหายได้เป็นปกติ และในปัจจุบันได้เกิดสายพันธุ์โอไมครอนรอบที่สองขึ้นมา วัดบางด้วนนอกก็ได้คำนึงแล้วว่าถ้าไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาจัดในนามของพระอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางด้วนนอกที่เคยจัดตั้งศูนย์พักคอยมาแล้วครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้ก็เลยจัดตั้งศูนย์พักคอยขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้ทุกคนก็ได้มาช่วยกันระดมกำลังจัดสถานที่และทำความสะอาดสถานที่เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยช่วยเหลือชาวบ้านอีกครั้ง ซึ่งจะสามารถเปิดรับผู้ป่วยได้ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดเตียงเอาไว้รองรับประมาณผู้ป่วยจำนวน หกสิบ เตียง แยกเป็นชั้นล่าง ยี่สิบหก เตียง ชั้นบน สามสิบสี่ เตียง ซึ่งชั้นบนจะเป็นผู้ป่วยชาย ส่วนชั้นล่างจะเป็นผู้ป่วยหญิง ส่วนญาติโยม ถ้ามีผู้วายชนก็ที่เป็นครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องแล้วไม่มีปัจจัยในการดำเนินการเผาศพ ทางวัดบางด้วนนอกก็ยินดีที่จะจัดการเผาให้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และมีรถรับส่งให้ และจัดพระสงฆ์มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาให้ตามที่ญาติโยมสะดวก โดยที่ทางวัดบางด้วนนอกจะได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หรือถ้าใครอยากจะบวชทางวัดบางด้วนนอกก็บวชให้ฟรี
เนี่ยมีหน่วยงานไหนเข้ามาร่วมด้วยมั่งครับ
ศูนย์พักคอยของพระอาจารย์มีหน่วยงานก็คือวัดบางด้วนนอกเป็นหน่วยงานหลัก หน่วยงานรองก็ โรงพยาบาลรพสตบางด้วน เป็น หน่วยงานของสาธารณสุขที่เข้ามาร่วมช่วยในการจัด จัดตั้งศูนย์พักคอย ในวัดบางด้วนนอก เพื่อรองรับคนในตำบลและนอกตำบลที่ ต้องมากักตัว เพื่อจะ ให้หายจากโรคโควิด โอไมครอน
แล้ว ครับแล้วเพราะอะไรถึงจัดตั้งที่นี่ขึ้นมาครับ
เพราะว่าเคยจัดตั้งมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ได้จัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยมาแล้วหนึ่งครั้งโดยมีผู้ป่วยเข้ามาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเคสและทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเคสนี้หายกลับบ้านหมดไม่ได้ไม่ได้มีใครเป็นอันตรายเลยแม้เคสจะร้ายแรงขนาดไหนก็สามารถที่ เป็นผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านไปใช้ชีวิตได้ตามปกติและเมื่อโคมเกิด โอไมครอนขึ้นมาในระลอกที่สองวัดบางด้วนนอกก็คำนึงเห็นแล้วว่าถ้าไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาจัด ในนามของพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดวัดบางด้วนนอกที่เคยจัดตั้งศูนย์ก็เลยจัดตั้งขึ้นมานะครับก็ในวันนี้ก็ดำเนินการเปิดศูนย์ จัดตั้งเพื่อจะเตรียมสถานที่ให้พร้อมเพื่อจะ เปิดศูนย์ในวันพฤหัสหน้าที่จะถึงเนี่ยครับ
แล้วจำนวนเตียงที่นี่มีกี่เตียงเหรอครับ
เตียงทั้งหมดนี้วันนี้จัดไว้หกสิบเตียงนะครับหกสิบเตียงแยกเป็นชั้นล่างนี่เป็นยี่สิบหกเตียงข้าง ชั้นบนสามสิบสี่เตียง ชั้นบนจะเป็น ผู้ป่วยชายชั้นล่างจะเป็นผู้ป่วยหญิง ก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมนะครับที่ไหนถ้า มีผู้ วายชนที่เป็นครอบครัว ที่เป็นญาติพี่น้องแล้วไม่มีปัจจัยในการดำเนินการเผาศพก็เรียนเชิญเจริญพรได้มาวัดนอกซึ่งวัดนอกจัดการเผาให้ฟรีไม่ว่าจะเป็นอะไรมีรถรับส่งให้ นะครับมีอาหารเซตบ็อกให้จะสวดให้สามคืนหรือสองคืนก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่คุณโยมจะสะดวกทางวัดบางด้วนนอกจะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับก็เรียนเชิญเจริญพรแม้ถ้าใครอยากจะบวช
นิวส์ยี่สิบสี่สถานีประชาชน
ก็เรียนเชิญได้ที่วัดบางด้วนนอกก็บวชให้ฟรี
สราวุธพงษ์สิงห์ ภาพข่าว
นะครับก็บวชให้ฟรี
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน
ก็เรียนเชิญเจริญพรครับ